สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tree of Savior Neverland นะครับผมในวันนี้ผมจะพามาหาแมวแล้วก็กระปุกสีฟ้านะครับผมในแผนที่ใหม่นะ ที่เพิ่งเปิดวันนี้เลย นี่ได้ข้อมูลมาจากคุณโอซอรี่นะฮะข้อมูลมาว่ามันเพิ่งเปิดในวันนี้นะฮะเป็นไงครับไปดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนเข้าเนื้อหาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องโอซอเอยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณมากๆครับ มาครับผมจะกระโดดตรงแท่นนี้นะครับผมนี่ฮะ แท่นนี้จะกระโดดได้ตอนเวล62 นะครับ จะอยู่บริเวณนะฮะ 143-56 นะฮะ หรือข้างๆ warp เนี่ย เดินมาจาก warp นิดหน่อยอ่ะ หรืออีกที่หนึ่งก็ตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงเกาะตรงนี้มันจะมีแท่นกระโดดให้เราข้ามไปนะ เราสามารถเกาะกระโดดได้เลยเด้อ นี่ปึ๊บ นี่เดินปุ๊บก็จะเจอแมวนะฮะตัวหนึ่ง แมวตัวนี้จะอยู่บริเวณ 157-159 นะครับ เห็นไหมโดดมาปุ๊บก็จะเจอแมวเลยนะสีดำ นี่ได้ที่อัพฮานาโกะ6นะครับ ต่อมาครับนี่เป็นกระปุกสีฟ้านะ อยู่ตรงบริเวณ 146-155 นะครับ นี่ กดเก็บเลย ได้อัพโหเนี่ยฮานาโกะทั้ง60เลยนะ และต่อมานะครับติดตรงแท่นนี้ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะในตรงบริเวณ 15136-159 ครับ มันคือการวิ่งให้เราเก็บสีให้ครบนะครับ ถึงจะการปลดล็อกนะ นี่ วิธีง่ายๆนะครับคุณเนี่ยคือวิ่งจากตรงนี้ ย้อนกลับอะจาก หลังมาหน้า นี่ แค่นี้ครับ ตืด นี่ ตืดตืดตืด ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างแล้วก็นี่ก็ได้แล้ว จะได้มาเป็นอันนี้นะฮะ มาจุดหนึ่งนะครับผม จุดนี้ก็จะอยู่บริเวณ 158-188 นะครับ นี่ วิ่งอย่างนี้เลย แล้วค่อยๆเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ เรียบร้อยต่อมานะครับ ตรงบริเวณ 184-218 นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ตรงกอหญ้าเห็นไหมจะมีขวดฟ้าเล็กอยู่ตรงนี้ กดเปิดเลย นี่ได้ที่อัพฮานาโกะค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็แมวนะครับ นี่แมวตรงบริเวณ 179-228 นะครับ ไป แต่ถ้าเป็นหัวเป็นลมประจำเราต้องใช้อีโมนะเวียนหัว นี่มึนหัว ปึ๊บแค่นี้ เขาก็จะให้ของเรามา นี่ให้ผมเจอขวดสีฟ้าแล้ว ตรงบริเวณ19539นะครับ นี่ขวดสีฟ้าตรงนี้นะ โอ้โห แอบมากๆเลยนี่ ไม่มาตรงสุดนี่มองไม่เจอนะนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเห็นปะ นี่ให้ขึ้นเลย นี่โอเคครับนี่ก็เป็นจุดทั้งหมดในการหาขวดฟ้า แล้วก็แมวนะครับแมว อาจจะติดไว้แค่ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเนี่ย พอสำรวจตอนนี้ผมหา ขวดสีฟ้า หมดแล้วเหลือแค่แมวอีกตัวหนึ่งแต่แมวตัวหนึ่งตัวเนี้ยผมหาไม่เจอจริงๆว่ามันอยู่ตรงไหนฮะถ้าใครรู้สามารถบอกได้นะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนนะ สามารถไปดูย้อนคลิปเก่านะว่าผมหาแมวไปจุดไหนบ้างแล้วนี่ก็เพิ่มมานะฮะแต่ว่าขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องโอรสุเอด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับเจอกันครับ